สวัสดีครับ มาพบกับ Ox Computer Support อีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาสาธิตการติดตั้ง Driver ให้กับเจ้าตัว Brother HL L ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ ดี เอ็น นะครับ สำหรับการติดตั้ง Driver ของผมนะครับ ผมจะยังไม่เสียบสาย ยู เอส บี เข้ายังตัว คอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อป้องกันการซ้ำซ้อนของ Driver นั่นเองนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกครับ ให้เราเปิด Google Chrome ขึ้นมา จากนั้นพิมพ์หานะครับ Brother นะครับ HL L ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้ว Enter ครับ สังเกตนะครับ ให้ดาวน์โหลดจาก เว็บของตัว ผลิตภัณฑ์โดยตรงจะปลอดภัยที่สุดนะครับ ในที่นี้นะครับเราต้องการ driver นะครับ เราก็หาเป็นเว็บของ Brother นะครับ นะ Brother ลักษณะอย่างนี้นะครับ brother dot co dot th หรือ brother dot com นะครับ ทดลองเลือกดูนะครับ หรือจะพิมพ์เพิ่มเข้าไปนะครับว่า driver นะฮะ โอเคนะครับ ควรดาวน์โหลดจากเว็บ ของ Brother นะครับ เจ้าของผลิตภัณฑ์โดยตรงจะปลอดภัยที่สุดนะครับ นะอย่างนี้ผมไม่แนะนำนะครับ ผมดาวน์โหลดจากอันนี้นะครับ ผมกดเข้าไปครับ เลือกระบบปฏิบัติการนะครับ เลือกระบบปฏิบัติการ นะฮะ เลือกเป็น Windows นะครับ Windows สิบเอ็ด นะฮะสำหรับท่านอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่ Windows สิบเอ็ด ก็เลือกให้ถูกต้องนะครับ ในที่นี้ผมสาธิตเป็น Windows สิบเอ็ด นะครับ ผมก็เลือกเป็น Windows สิบเอ็ด แล้วกดตกลงครับ นะ มีเยอะแยะเลยนะครับ แต่ที่ผมจะแนะนำนะครับ นั่นก็คือแพ็กเกจ ซอฟต์แวร์เต็มรูปแบบครับ นั่นก็คือตัวนี้นี่เองนะครับ ตัวนี้นี่เอง นะกดเลือกตัวนี้นะครับ ซึ่งมีเขียนคำว่าแนะนำอยู่ด้วยนะครับ ให้กดตัวนี้นะครับ อันนี้ผมก็แนะนำเหมือนกัน กดตัวนี้ครับ กดยอมรับนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลด สังเกตมุมซ้ายมือครับ นะเราจะเห็น นะครับ รอจนดาวน์โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กดครับผม ขั้นตอนนี้รอนะครับ มาแล้วนะครับ กดถัดไปได้เลยครับ กดต่อไปนะครับ ได้เลย กดฉันติ๊กถูกนะครับ ฉันยอมรับ กดต่อไปครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เนื่องจากว่าเครื่องรุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อผ่านสายแลนได้ด้วย แต่เราไม่ต้องการนะครับเราต้องการผ่านทาง ยู เอส บี นะครับเราก็กดเลือกเป็น ยู เอส บี ครับ แล้วก็กดต่อไป ขั้นตอนนี้นะครับถึงจะเป็นการเสียบสาย ยู เอส บี เข้าไป เมื่อเสียบสายแล้วนะครับก็ให้กดต่อไป กดเป็นมาตรฐานนะครับ กดต่อไป อันนี้ผม ไม่เลือกนะครับผมติ๊กถูกออก กดต่อไป แล้วก็กดเสร็จสิ้น โอเคนะครับอันนี้ก็คือเป็นการลงทะเบียนนะครับ สำหรับเครื่องใหม่ โอเคเรียบร้อยครับ ในขณะนี้ก็คือติดตั้ง driver เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาตรวจสอบนะครับว่าในขณะนี้ driver มีอยู่ในตัว คอมพิวเตอร์ของเราแล้วหรือยังนะครับขั้นตอนในการตรวจเช็คนะครับ กดที่ Search นะครับจากนั้นพิมพ์คำว่า printer กดเลือกนะครับ printer and scan นะมาแล้วนะครับเป็น Brother HL L ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ ดี เอ็น นะครับ กดเลือกนะครับ นะกดเลือกเข้าไป ผมจะทดลอง print test นะครับผมกด print test page เสียงเครื่อง ทำงาน เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการติดตั้ง driver ให้กับเจ้าตัว Brother HL L ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ ดี เอ็น นะครับสำหรับ Windows สิบเอ็ด หกสิบสี่ bit นะครับมี driver จากตัวของ เว็บไซต์ Brother โดยตรง นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ